คลิปนี้จะมาสอนทำวงแหวนกันนะคะ นี่เข้าไปที่ตัวไม้บรรทัดนะคะ แต่ว่าเลือกวงรีนะคะ เสร็จแล้วก็กดตรงวงรีที่มันขึ้นมา หลังจากนั้นนะคะก็ปรับขนาดกว้างยาวตามต้องการนะคะ องศาที่ได้ หลังจากนั้นก็กด นี่เลยค่ะ ขยับซ้ายขวา แล้วก็เลือกพู่กันนะคะ แล้วก็วาดลงไป ก็จะได้วงรีที่เราต้องการ ส่วนเกินที่มันเกินออกมานะคะ เราก็ลบ นะคะ ด้วยเครื่องมือตัวนี้ แล้วก็กดลบที่มันเป็นส่วนเกินนะคะ ปรับขนาดยางลบแล้วก็ลบเลย หลังจากนั้นพอเราลบส่วนเกินออกนะคะ ก็จะได้ วงแหวนแบบนี้นะคะ ง่ายมากนะคะ ไม่ยากเลย เดี๋ยวเราจะมาทำอีกอันหนึ่งแบบ ไวๆให้ดูนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็วาดนะคะ ปรับขนาดได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ ว่าเราจะเอาเอียงแค่ไหน เล็กแค่ไหน แล้วก็วาดลงไปเลย ส่วนเกินก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้ยางลบลบออก นะคะ เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ